คือว่าตัวนี้นี่เฮาเฮาเฮ็ดได้นะเฮาจัง ถือว่าประหยัดทุนทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยเนาะ
โดย ก็แบ่งภาระของเพิ่นแหน่น้ำเพิ่นก็จ้างหลายก็เพิ่นก็หมดหลายเลยเนาะ
แม่นนั่นแหละ
คือเดินเดินก็ก้ามก็ขึ้นเด้
เพราะมันมันจะฝืดเนาะโอ้ โอ้เฉพาะคนเฮ็ดกล้ามเล่นกล้ามนี่คักได้นี่ อืมบาทนี่ โมเมนต์ลงทางบ่เนาะ อ่าคือว่าเข้ามาถึกอยู่นะนี่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยอัปเดตก่อนเนาะหมู่บ้านสายบุญเฮา ห่างเหินกันนานบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ย สี่ห้าหกเดือนแล้วบ่จักเนาะตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอามื้อนี้ก็ ถือโอกาสพี่น้องเนาะผ่านเข้ามาเส้นนี้พี่น้องเอ้ยเข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องนะครับไปชมเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาจังไดก็ก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เสียงก็กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าเข้ามาหมู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามเบิ่งก็เกือบหลงทางเนาะ ถือว่าเปลี่ยนแปลงลายพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่กระโปรงกระแพงบ้านทึนซ่านหน้าแป้น อืมผู้ มีแต่หลังบักใหญ่ๆอันนี้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อืมเอานี่แหละพี่น้องเอ้ยมุมเก่ามุมเดิม อ่าเพิ่มเติมแน่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะคือหกคือเหือแท้นี่เนาะ ตูบมานี่นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยากสิคิดสภาพตอนที่อยู่แตะก่อนเลยพี่น้องเอ้ย อืม เอ๊ะน้องธงอยู่อยู่บ่ เอ้ากดผิด <laughs> อ่าจุ เห็นได้ไรเด้เนาะแต่ละครอบครัว อยู่ดีมีแฮง อ่าร่ำรวยอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ไปเนาะลงไปก่อนเนาะหันกล้องมาทางนี้ครับผู้ ทางอ้ายสมบัติ ตลาดล่ม เออ ปา จำไรอยู่บ่นี่ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยลงไปหาเพิ่นก่อน โอ้ยบ่มีหยังหรอกพี่น้องเอ้ยบ่เชียงกันเนาะตั้ง อ่าเขามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ โอ้ยเนาะ อ่ายามแล้งอยู่แต่ว่าบัดเข้ามาบัดคือบรรยากาศคือคล้ายๆคืออัน ดารูยามฝนตกเนาะ เป็นป่าเป็นหยังนี่ อืม ใช้ผู้ว่านทงไปทางใดเลยอ้าย
วันทง
อยู่บ่อยู่เฮือนอยู่บ่
เราอยู่ในเรือนแหละ
โอ้ยเขาเคาะเบิ่งไปหยังนี่
โดย
ใช้ภรรยาไปทางไหนล่ะ
โอ้
เออ ห้องอยู่ทางนั้นบ้านนี่ เอาสักขออนุญาตเด้อเข้าเฮือนชานแน่เนาะ ป้าเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดยเอาเนาะเฮ็ดหยังอยู่อ้ายตอนนี้
เฮ็ดหยังก็ไป ไปเมื่อวานก็ไปฟังงาน
ฮะ
ไปซอยเวียกปะนาง
ใช้อันส่วนเพิ่นอยู่ไสซั่น
สวนปะนาง
เลย
โอ้
ไกลเติบบ่อ้าย
นี่เด้ คนมุงสังกะสีขาวๆนี่
อ๋อ
เป็นเจ้าน้ำบาดาล
ข้ามไปหันบ่
โดย ติดกับอันดินของอันประบนนั่นแหละ
อ๋อมีไผแหน่ใช้อยู่หันตอนนี้เดี๋ยวนี้นะ
นะ
เจ้าของเพิ่นอยู่อยู่บ่โอ้
อยู่ ปะนางอยู่อยู่
อยู่อยู่เนาะ
โดย
โดย
อ๋อเอาซะเนาะ
สบายดีเด้อ
<laughs>
อ่าโหแท้นี่เนาะ
อืม
โดย
เป็นนี่ไรเนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแรง
โดย
อ่าร่ำรวยอยู่บ่
อยู่
บ่เลย
ถึกเลขถึกเบอร์อยู่บ่
<laughs> บ่
บ่
<laughs> บ่ได้มาแต่หึงเลยเนาะ
โดย
โดย
อืม ทางนั้นนี่ได้สามีน้องโชคด้วยค่ะ
อยู่อยู่
อืม
อยู่ในเรือนอยู่
เลยเลย ทางผู้ว่านทงนี่อยู่ในบ้านพอแล้วน่ะเนาะ
โดย
อยู่เมืองชาน
แม่นอยู่พุอยู่บนเตาถ่านละพุ่น
เอาบ่ได้อยู่นี่บ่
บ่
อ๋อ เลยเลยเลย อ้าวเนาะ ยังมีอันลูกน้องอะไร
ใช่ลูกน้อง
ฮะ
มีอะไรลูกน้องอะไร ฮันนี่ลูกน้อง
เอามามาใหม่บ่นั่นน่ะ
กลับมาใหม่
แม่นเอามาใหม่
อืม เขาอยู่เฮือนชานเนาะ
โดย
เออนี่ อ่านึกว่ากลับมารอบนี้ อ่าสิมีทางกัน ด่าน้อยบ่มีเนาะ
บ่ บ่มีเลย
บ่มีเลย โอ้อยู่สองเท่า
อยู่สองเฒ่านี่แหละ มันจังบ่ซอกัน
เงอฮักแพ้กันคือเก่าอยู่แล้ววะ
โดยหักแพงกันเก่านี่เนาะเอาก่อนให้เบิ่งนี่เนาะ
อืม อ้าวจ้า
เนาะเอาแพงเนาะ
โอ้แน่นอนนี่นี่พี่น้องเอ้ย
เอาแพงคือเก่าแล้วเนาะจังได๋ซะ
โคตรแดะนี่เนาะ
แม่น
อิจฉาเด้เนาะ
ว้าตัวอีกจ้ะ
<laughs> ชาคนหวานได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมเนาะ
หาแข่งกันคือเก่าและสองเฒ่าก็ได้
น้อยน้อย
โดย
แต่ผมมีลูกน้อยอ่อนก็หากันคือเก่าจังได๋ซะ
หักแพงกันคือเก่าเนาะ
หักเดียวใจเดียวได้นี่
เอาเอา
แม่น
อ่าช่วงนี้เฮ็ดงานการหยังเนาะช่วงนี้
ไม่ว่าไปรับจ้างเล็กๆน้อยๆไม่ว่าเพิ่นเอาให้สิบ สิบสามห้าสิบก็พอได้กินอืม
งานหยังเนาะ
ไม่ว่าไปฟังลักหัวนำเพิ่น
ผังรักหัว
ลักหัวอยู่ทางข้างนั่น
อ๋อ
ไม่ว่าเผาถ่านเจ้าของก็ยังมันมันแบบว่ามันก็บ่ได้ขายแหน่นะ
แม่นนะทานกะลายเนาะ
ถ่านก็หลายแหน่
โดย
เออ
อืม
ทานกะลายแล้วก็
โดย
อ่าเอาง่ายๆใช่มันมันหลายเนาะทานอยู่นี่เออราคานี่มันก็ได้บ่นั่นปานใด
มันหลายจังวะ โอ้
บ่
เออราคาราคาอยากต่ำแน่
ราคาตกต่ำ
โดย
อืม อืม อันว่าอยากไปเบิ่งที่ดินป้านางได้ครั้งแรกบ่ทันได้เห็นจักเทื่อ
มันเห็นจักเถื่อบ่
ยังได้
อ๋อ
มันก็ข้างๆกับป่าดินกับดินป่าบนนั่นแหละ
อื
ฟ้าดินมันฟ้ายังคง
ม
อืม
โดยตอนนี้เพิ่นอยู่อยู่ดอกเนาะ
แม่นเพิ่นอยู่เฮ็ดละพังละหัวคือว่าใด
ฟังละหัวอยู่
เออพังดังหัวบ่
แม่น
โดย
ลูกเพิ่นพังน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดกับลูกบ่
แม่น
ลูก
โอ
ข้อย้ก็ไปซอยเพิ่นคุมตั้งแต่เมื่อวานเมื่อซืนนี่แหละ
อ๋อ
ก็บ่ไหวมันแดดน่ะนะ
โอ้แดดแสบอยู่ดอกเนาะ
แบบมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ไคแหน่แต่มันลมมันหนาวแหน่
อ่า
มันวิทย์บุญถาดโพนมาเนี่ยมันมันต่างแต่ละมื้อได้ไปหาหยังเขียดก็พอได้อยู่ได้แหละ
<laughs> เนาะเอาสารว่างอยู่บ่
ว่างอยู่
ว่าอยากให้พาไปเบิ่งหั้นแหละ
ไป
<laughs>
ยังเอาก็ได้ดอกข้อยนี่
เอ อย่างไปน้ำกันนี่แหละ
แม่นฮะ
หรือว่าทางมันออกไปพุ่นได้เลยบ่
เอารถไปเลยก็ได้
อ๋อพาฉันเนาะโค้งเอารถออกไปเลย อืม ไปฉันเนาะ โค้งไปพุ่นได้เนาะ
โดยแม่นแหละ
อืมไปซะพี่น้องเอ้ยโค้งไปพุ่นแล้ว
เท่หรอบ่
เอาตั้งเสาก่อนถ้าเทกันนะ
ใช่ ยังเห็ดข้อคักแท้นี่ บู๊ย โพดโพหากระพึ่งเห็นอันก๊อกน้ำนี่แหละนี่
ยันยันมั่วเข้าไปเนาะ
ที่สุดแห่งปีเราแล้วนี่ เห็ดข้อคักดีเนาะนี่ อื
น้ำใช้ได้น้ำพะลำ
ม อันนี้บ่อันเพิ่งเจาะแล้วนะ
แม่น
โอ้คักๆนี่เนาะเทพื้นไปแบบนี้เลย โอ้ ดีเด้แบบนี้กันเนาะ เวลามาหย่อมมาอย่างจังบ่ฮ้อนแลด ไผออกไอเดียนี่
ฮะ
ไผออกไอเดียให้นี่
แม่แม่แม่บุญทวี
บ่
แม่น
โอ้ทางผู้ใหญ่บ่
แม่น
อ่าสุดเลยเนาะ คักๆอันทางนั้นได้ซะของไผซะนะ
ของป้าบุญ
อ๋ออันติดกันเลยบ่
แม่น
โอ้เอ้าทั้งเจ้าของที่ดินสบายดีเด้อ
โดย
คือผู้สาวแท้นี่
ฮะวายแล้ว
คือบ่คืออัน
คือผู้สาวแต่ผมสองสีเลยเลย
เปลี่ยนสีผมบ่ <laughs>
เปลี่ยนสีผม
โอ้ย
เปลี่ยนสีผมกับเปลี่ยนชื่อเลยเลย
เนาะ คักดีดอกอันนี้
แต่เปิดหมวกออกก็ก็แม่นปะนางคนเก่าหั่นละ
<laughs> คือเก่าอยู่แต่ว่ามันเนาะแต่ก่อนคือบ่ได้แบบนี้อีดอก
เลย
อ่าคือว่ามีสีสันกว่าเก่าแต่ก่อนนี่หน้าสีดำๆค่ำๆแบบนึงนะ
โดย โดยแค่แน่แค่กะ กะเข้ามกเข้าใจแม่เพิ่นหั่นแหละเนาะยิ้มได้
เจ้าทาเจ้าทาครีมบ่
ก็ ที่มีหยังค่าพรซื่อๆนี่แหละโอ้
<laughs>
ท่วงท่วงกันเนาะโอ้ย
โอ้ท่วงหน้าขาวด้วยได้ <laughs> เนาะ ป้าเนาะแม่นบ่เลยบ่ชุดหันบ่ดินนะ
หมดก็ไข่เขาละ
โอ้ยเนาะบ่ได้มาแต่หึงนี่ทะลุไปฮอดพุ่นเลยบัดนี้
โดย
บุกเบิก ป้า อันสร้างนี่ บ้านได้นี่นะ
ลูกชาย
ลูกชายบ่
โดย
ห่วยคำว่าลูกชายนี่ถามมาบ้านได้เนาะเด้บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดสิดอก อ๋อ
ลูกชายป้านี่แหละ
เฮ็ดเองเลย
โดย
โอ้ยคักดีดอกนี่เนาะ
เพิ่นมาส่งมือเว้นนี่เด้ วัง
มันก็บ่ได้เสียค่าค่าจ้างแล้วใช่แบบนี้เนาะ
พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปแต่ได้เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็จึงว่ากันเนาะ
เออประหยัด คือว่าตัวนี้นี่เฮาเฮาเฮ็ดได้นะเฮาจัง
โดย
ถือว่าประหยัดทุนทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยเนาะ
พอแล้วโดย ก็แบ่งภาระของเพิ่นแหน่น้ำเพิ่นก็จ้างหลายก็เพิ่นก็หมดหลายแหล้วเนาะ
แม่นนั่นแหละ
ส่ำนี้เขาก็ยัง จักสิบอกอะไร
แต่เพิ่นซอยนี่ก็ยังพอแฮงเอาคิดแค่นี้ก็พอแต่ว่าที่เฮาซอยได้เนี่ยเฮาซอยไปถือว่าเจ้าคิดถึกแล้วเอ้ยสุดยอดแล้ว
แม่น นั่นล่ะ แม่น ก็ ความใช้จ่ายของเพิ่นก็พอเบาไปแหน่หั้นนะว่า
อืม แม่น เอาถ้าจ้างนี่ แพงเด้นี่ขุมหนึงนี่
แพง
ถือว่าหลายเด้ อื
ก็เลยมื้อนี้เพิ่นเลยว่างก็เลยว่ามื้อนี้ไปซอยแม่เด้เขาสิมาส่งเสาพร้อมเขาว่า
ม อืมจักต้นเบิดนี่
อัน สี่สิบห้าต้น
เจ็ดต้นมาแล้ว
สี่สิบห้าต้น
สี่สิบห้าต้น
เออ
ทั้งคนกะ
โดยโดย
ว่าสิเทไปเฮ็ดไปเทื่อละด้าน
คอยเฮ็ดไปแน่เนาะ
โดย
มือเล็กมือน้อยได้อยู่แล้ว
แต่ข่อยห้องน้ำสองคนผัวเมียขุดเองหล่นบึ้มบึ้มบึ้มหล่น
ยังได้ฮอดใช้ซุมื้อนี้เด้เด้ติ
แม่น
เออดีอย่างหนึงก็คือเฮาประหยัด อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
เฮาสิให้เพิ่นช่วยทุกอย่างดอกมันก็บ่ไหวเด้เนาะ เออ ได้เป็นไปได้อยู่แต่ว่าเฮาอยากลดต้นทุนที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเฮาที่เฮาช่วยได้คือเอื้อยเพิ่นเว้านั่นแหละ
โดย ก็คิดจั่งซั้นล่ะ
อืมดีแล้วล่ะเนาะ
ตัวใดเฮาเฮ็ดบ่ได้จึงเฮาจึงบ่เฮ็ดหวะ
อืม อืม นอนอยู่นี่เด้อบ่เอ้ยอันป้า
บ่
ฮะ
บ่
บ่นึกว่า
ยามมื้อเช้าก็มา
อ๋อนั่นเป็นตูบหม่องซีส้นที่เช้าซื่อ
โดย
โอ้
ยามบ่อนนั่งกินข้าวกินน้ำซื่อๆ
โอ้นอนติดกันเลยนี่คักแล้วนี่เนาะ สบายสบายสะดวกสบาย เป็นนี่ใดเนาะทางนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วได้ไปเด้อกิน
มากินน้ำปะนางมาซอยเวียกเพิ่น
เออ ถามที่ชื่อข่อยก็ยังบ่ทันได้กิน
แม่นบ่เนาะ
อืมยังได้ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงได้
เอาไปกินเอาบ่ได้เอาไปกินข้าวปุ้นบ่
เออ เพราะว่ามาแต่เบียกแล้วก็วิ่งเข้ามาพี่เลย ว่าจบนี่ละจึงจะออกไปกินข้าวนะ
โอ้ โอ้ เรียกว่าถ้าว่ายังบ่ได้กินข้าวกินน้ำมากินแล้วกินน้ำปะนาง
อื
ตอนตอนแรกยังบ่ได้กิน
ม <laughs> อืม
สบายแล้วมีมีมีหมู่มาอยู่หลายคนแล้วม่วนแล้วบาดนี้
ม่วนซื่นแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น ตอนหน้าไปเนี่ยบ่เสียงตอนหน้าไปเพิ่นก็เฮ็ดตลาดนี่ได้หม่องนี่ได้
ตลาดนัด
แม่นตลาดนัดบรรทัดนี่ได้
อ๋อ
มันสิเฮ็ดสิเฮ็ดใส่กระตุกทางแงะนี่ได้
โดยแม่นอันนั้น
ได้ยินเพิ่นว่านี่ ม่วนแล้วว่ะ
อืม
หาหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้หน่อตอกไปขายแล้วเนี่ย
สะดวกสบายเนาะค้าขาย
แม่น แม่น
โอ้โดยโดย บ่ได้มีร้านค้าบ่อยู่นี่
บ่บ่มี
ท่านได้มีไผมาเปิดบ่
มีอะไรเจ้านี่ยังบ่คนยังบ่ทันหลายนะ
เออเอาแม่นี่เปิดร้านค้าแม่นี่ร้านหนึงนี่ เปิดก่อนน่ะได้เปรียบได้
ได้เปรียบบ่
เอ้าเป็นลูกค้าครับประจำด้วยนี่คนที่เข้ามาหาก่อน
มาเสียงแล้วสิลงกันลงทุนให้
สิลงทุนให้บ่ว่าเสียสิลงทุนให้
บ่ให้แค่แค่แนะนำซื่อๆ
แค่แค่ทำซื่อๆ
<laughs> เนาะ อ่าจวดจ้าดเลยบ่นี้อันเฮ็ดหัวแล้วนี่สิย้ายมาอยู่พี่เลยบ่ปะ
ก็หาเพิ่นอยู่มันเซาซะก่อนจึงมา
อืม ก็หม้องตีชนที่เช้านี่เนาะขึ้นชาติเนาะ
โดย ลางเทื่อฝนตกฟ้าลงหั้นเด้
อืม เฮ็ดคันว่านั่นก็ย้ายตูบมาอยู่พี่โลดแหละ
<laughs>
อ่าย้ายตูบมาอยู่พี่ก็สบาย แล้วหม้องพุ่นก็หม้องเฮ็ดทานคือเก่า
โดย
อืม แล้วเราก็สิได้มาอยู่เราก็สิได้มาบัวระวัดอยู่พี่นำนะ โอ้เสาก็มีแต่ต้นงามๆนี่เนาะ โอ้ย แข็งแรงเนาะเจ้าน่ะสมบัตินี่ โพด เออ แข็งแรงแล้วนี่ชมยังช่วยได้อยู่เนาะ อืม
มันสิเทิงบ่กำลังค่ะนะมันเทิงเทิงติ
ความกว้างความยาวนี่เท่าไรปะ
สี่สิบเจ็ดคูณ สิบเจ็ดคูณเก้าห้าคือว่าสิแหละ
สิบเจ็ดคูณสิบห้า
แม่น
กว้างสิบเจ็ดเนาะ
โดย
ผู้ดีงามปูเฮือนฉดังหนึ่งทั้งนี้ทั้งนอกปล่อยไว้
อันนั้นก็อันนั้นก็เพิ่นก็ เจาะทางหลังเด้นะ
น้ำบ่
แม่แต่พี่เพิ่นอยากได้ทางหน้ามันมีเพิ่นยามแล้วเพิ่นว่าบ่มี บัดป้ามาเจาะบัดมันคนละเจ้าเนาะ
อ๋อ
เขาก็เจาะนี่ได้
โดยโดย อันเจาะนี่อันเท่าไหร่นะปะ ตอนนี้นะ เขาก็ดื่มได้
เก้าพัน เก้าพันบาท
ทางบดีบ่มาเจาะให้
อันสาวบุญเด้
อันของป้านี่ได้
แม่นแต่ว่าก็เงินแม่เพิ่นคือเก่า
สาวบุญช่องสาวบุญบ่สาวบุญ
สาวบุญบ้านนา
บุญมานาบ่
โดย
อ๋อหากระเจาะแล้วเนี่ยเนาะ
ประมาณสองหมื่นนี่แหละ
อ๋อเก้าพันสามบ่
โดย
อื
แล้วเป็นเงินเท่าไหร่เท่าใด
ม เป็นเงินเป็นเงินกีบเฮานี่บ่ โอ้มีเงินกีบเฮานี่ก็มันพันหนึ่งมันก็หกแสนห้าสิบพันบ่ ก็สิประมาณ โอ้ สามสี่ล้านพุ่นแหละ
บ่สี่เด้
ห้าพุ่นแหล้วเนาะ
หกล้าน หกล้านมื้อจ่ายนี่
อืม หกล้านเนาะ
มันเป็นเงินกีบ
อ๋อจ่ายเป็นเงินกีบบ่
แม่
อืม เด้อเด้อ พักแต่มันแล่นหั่นแหละเนาะเฮ็ดมันยากยาก
โดย ง่าย
ปานยามเดือนห้าเดือนหกปลูกข้าว โอ้
ที่เพียงอันลินเลย
นั่นแหละเดะเต้นะมันซื้อ
อืม อันนั้นก็ทางทางป้าเนาะนั่นกัน
โดยอันนั้นทางป้า
เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำบ่นั่นกะ
โดย
อืม
อันเด้อันเสาเพิ่นเพิ่นก็แทกไว้เลยเด้ จังมื้อใดแล้วเพิ่นถ่าเสาลง
อ๋อ สิมาปูเฮือนบ่
แม่น
อ๋อ โอ้สิมาย้ายอยู่พี่เดี๋ยวบัดเนาะ
<laughs>
หักแล้วสบายนี่
เวลาวุ่นวันถาดมาแล้วบ่ได้ยากได้บ่เสียง
อืม
นี่นี่นะบ่ได้เสียได้ค่าเผารถปีนี้ย่างเอารถปี มันค่ามันค่ายางมาแล้วมีแต่ขี้ฝุ่น
ย่างย่างข้ามป่าไปโลดบ่
ยามความปลาไปนั่นแหละแต่กี้ยางหนักนี่
<laughs>
แต่ว่ามันนำไปทางนี้ก็มันก็เวิ้งเนาะ
อืม
แม่น
นำไปสื่อเหนือก็บ่เวิ้งปานใด
ต้องเรียกเงินให้นี่ใส่ลักจะขายให้เงิน
โดย
ให้ให้ชุนหยอดเลย
เนาะอันทางบ่ดีบ่ได้เข้ามาบ่
อันมาแล้วอะมาส่งเสาแล้วเพิ่นก็ออกไปแล้ว
อ๋อโดยโดย แต่ว่าสิได้ว่าสิมาถามทางบ่ดีนี่ว่าทางบ่ดีรับผิดชอบเจาะน้ำนี่นะ
มามาบอก
แต่อันทางสบุญเนาะ
โดย
อืม
ก็อัน
อืม อ่ะรบกวนทางมันเป็นมือกล้องให้ได้สักแป๊บนึงไปโยมน้ำเบิ่งก่อน
ผ่านอยู่บ่น้อนี่เนาะ
ฮะ ว่าคือว่าเฮ็ด YouTube อยู่แม่นบ่
แม่นโอ้ผ่านอยู่นะ
ผ่านอยู่บ่
ผ่านอยู่
อืม
มาพี่มา
เด้อ
มา
ไปโยมเบิ่งก่อน โอ้เฮ็ดคักแท้เนาะ
ลองดู
ตึกเดินเดินกะก้ามก็ขึ้นเด้
เพราะมันมันอยากฝืดเนาะโอ้ โอ้เฉพาะคนเห็ดกล้ามเด่นกล้ามนี่คักได้นี่
<laughs>
อือหือ คักได้ตัวนี้ได้นี่
เลย
อืม
ไกล
สบายเนาะ
คักคักตัวนี้
ง่วงกับบ่เข้าอีกบัดนี้นะ
อาบอยู่นี่เลย
อาบอยู่นี่เลย
ซึมลงนี่
<laughs>
<laughs> คักว่ายัง
คักปะยังวะนี่
อืม น้ำยังบ่เบิดบ่
น้ำมันจังบ่หมดนะ
<laughs> บ่บ่ไอ้คักอยู่นี่เนี่ยเพราะว่ามันเวลาเฮามันยุบ
บ่บ่เสี่ยง ก็บ่นี่นั่นก็มันสิคักบัดนี้เวลาอันพลาดบ่แพ้ก็ง่ายหั้นนะ
อาบน้ำเนาะ
แม่น แม่น
เฮาปิดกั้นนี่นี่เด้อเด้
แม่น แต่ว่าหักเต็มที่แบบมันสิซึมลงนี่
<laughs> ซึมกับบ่ฮอดลายปานใดดอก อย่าได้ซึมกับของเฮาอาบเองอยู่ดอก <laughs> โอ้เนาะ เอาเนาะดีตรงที่ว่า ช่วยลดต้นทุนทางผู้ใหญ่นี่แหละ
แม่น
บ่เสียงเห็นดีชอบน้ำตัวนี้สุดยอดเลย ทางน้ำตัวนี้แหละ
ข้อยก็ยังว่าเอาดินเข้าเรือนข้อยก็บ่ได้ยากว่า
อืม
<laughs> นำอันนั้นอันนี้มีแต่ย้อนขึ้นย้อนขึ้นแล้วจักเต็มยามใดบ่จัก
อืม
จนเหลือให้
<laughs> จนเหลือจังว่า
ว่าแบบว่าทางเทื่อก็แบบถ้าเฮา ถ้าเฮาว่างดีหรอแหละถ้าเฮาอยากเฮ็ดแหละ เฮาเฮามาฝึกเอาก็ได้เนาะ
แม่น
เฮามาฝึกเอาเฮาฝึกเฮ็ดเฮาก็มีอาชีพนำแสดงว่าทั้งนั้นน้องเพิ่นนี่ เคยเฮ็ดงานก่อสร้างมาแม่นบ่
แม่น
โอ้คักแล้วซะเนาะ ดีอย่างหนึ่งที่แหละพี่น้องเอ้ยเคยเฮ็ดงานก่อสร้างมาแบบมาเจอเวียกของเฮาแล้วเฮาเฮ็ดเองเลย
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
เออ เอาน้ำบ่ อ่ะ
นี่บ่
มากะฮ้อนนี่มานั่งแต่อยู่นี่เนาะ
แม่น
อ่ะ ไปใส่ปูนแดงนี่แข็งไว้อยู่ดอก
ได้แล้ว
อืม โอ้ยเนาะบ่ได้ซื้ออันน้ำมาให้ซ้ำ อันรบกวนทั้งอ้ายสมบัติได้ซะเนาะ อันไปหันค่านี่เด้ออ้ายเด้อเฮาสิเอาเงินให้แล้วมาซื้อน้ำมาแจกกันกินเด้อ
โดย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 
อืม
ได้
อืม กลับมานี่โดดโมเมนต์บ่ได้กินฮอดตั้งแต่ตอนเขาเข้ามาใหม่ๆมาแต่ว่ามันก็คือฮู้กันแล้วมันผ่านมาหลายเด้อเนาะเป็นปีปลายเลย
แม่น คิดฮอดอยู่
กินฮอดอดีตเอาง่ายๆซะแต่ก่อนเฮาก็มามาแต่อยู่นี่
แม่น เคยเห็นฮอดตอนนั้น เห็นแต่ตอนบ่าวเชียงไปเต้นอยู่หน้าร้านหมอลำพู้น ติดตามอยู่นะ
<laughs> อยู่อยู่บ้านคงใหญ่บ่
แม่น
โอ้ยสร้างคอนเทนต์ที่ชื่อหรอก
แม่น
บ่เสียงบ่แม่นคนมักเต้น
ว่าผู้หนึ่งว่าผู้หนึ่งมาฟ้อน
เออมีแต่มักเบิ่ง
ว่าผู้หนึ่งมาฟ้อนเกี่ยวกันน่ะนะเป็นตาม่วนต้องเกี่ยวกันหั้นนะ อุ้ยเป็นตาม่วนเนาะ
<laughs> สร้างบรรยากาศซื่อๆก็ม่วนๆอ่าชม
เอาบ่ได้จะเหนือแตกเหนือแตนหนาวหนาวก็กลายเป็นร้อน
ที่จ้างมาอยู่ อืม แม่นหนาวก็กลายเป็นร้อน <laughs> อืม
เขาแจ้งแจ้งปาง
อืม
สอดแจ้งจางป่าง
ผู้เฒ่าและสอดแจ้งจังปาง
โอ้
<laughs> อืม
นี่แหละครับ
อยู่อ่ะเสียเนาะทางอันเดี๋ยวอ้ายสมบัติอ่ะเอาสิเอาเงินไปให้ไปซื้อน้ำเด้อ อ่ะ อันไปซื้อน้ำซื้อหยังกับพากันซื้อมาแล้วเด้อ
โดย
โดย
อ่าอยากหยังกับพากันซื้อมาเด้ออ่า
โดย โดยโดยโดย
โดย ซื้อน้ำซื้อในแหละ
โดย
เราไปเช็คไม่ได้ซื้อมาครับ
น้ำแข็งน้ำสมบัติ
ฮะ
อืม
น้ำแข็งน้ำก้อนเออ
นี่แก
เออน้ำก้อนฉันก็เอา น้ำก้อนจักสองถุงหรือเป๊ปซี่ขวดใหญ่ๆแห่งก็ได้
แม่น
มีกระติกบ่เทใส่รถ
พริก
อ่านี่กระติกนี่พอดีนี่
โดย
แบบนั้นนะว้ายเย็นคักแบบนี้นะ เนาะ ยังเห็ดทานคือเก่าอยู่บ่ว่า
โดยยังเห็ดคือเก่า
มืดมิดคือเก่าเนาะ
โดยวางอันเที่ยงนี่ก็กินข้าวแล้วก็ ลูกชายก็เมื่อเบิ่งเตาถ่านยันเพิ่น
อืมมาเบิ่งทานน้ำนะก็แล่นตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้น้ำ
อันนี้เพิ่นบ่มากะป้าก็มาบ่เป็นเด้อาศัยเพิ่นครับ
มารถนี่บ่รถอีแต๊กๆนี่บ่
โดยเลย
แม่น
โอ้โดยโดยอ่ะเดี๋ยวไปเช็คเนาะ นี่เลยเนาะคันนี่เลยเนาะ
โดย
อันนี้รถไถทั้งอัน
ป้า
ทางที่รถน้องน้องทงครับตอนปีนท้องตอนนั้นได้นี่เนาะ
<laughs>
<laughs>
เขากินทอง
บ่มบ่วะโอ้ดูอ่ะ <laughs> เนาะมีแต่ว่าเฮ็ดเป็น เอาเทลงแล้วก็ค่อยเสียนค่อยงัดเอาบัดนี้เนาะ เอาโอเคสป้าเด้ออยู่ดีมีแฮง
โอ้ยขอบขอบใจ
ยินดีนำเนาะ
คิดฮอดมันยังมาเยี่ยมมายามป้าอยู่โดย
โดย <laughs> เข้ามาเยี่ยมหมู่บ้านสายบุญนี่แหละเลยพุ่งเข้ามาพี่เลย
โดย
ว่าสิเข้ามาดิน้ำน้องทงกับบนบ่อยู่ น่าจะ
น้องทงอยู่ปะ
ว่าอยู่เตาถ่านบ่ใช่
อยู่เตาถ่านเนาะ
อยู่เตาถ่านเนาะ
คุมละสามคู่
หมายคือว่ามีมักซีดีอยู่นะอยู่นี่เบิ่ง
นี่
มักซดีมักซดี โอ้ยอ่ะแม่นอยู่เนาะอ่ะมักจะดีเฮ็ดเวียกน้ำกินน้ำยังมีแฮง
ขอบใจเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
เลยเจ้าก็สุขภาพเข้มแข็งหั้นแหละ
<laughs> แบ่งกัน
ยังคิดฮอดคือเก่าอยู่เนาะก็บ่บ่ลืม
คือเก่าแต่ว่าบ่มีเวลาเข้ามาได้ถามว่าลืมบ่บ่ได้ลืมบ่ได้หยังแต่ว่าบ่มีเวลา
ที่ว่า
อ่าถือโอกาส
ที่ว่าอันบ่ตายกันนำบ่าวเชียงน้อยแหละเดือนเก้าเดือนสิบก็บ่ตายนำบ่าวเชียงน้อย
โอ้ย
<laughs>
อืมเอาเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะว่าเฮาเดินทางกันเด้อบัดนี้เด้อโดยโดยอืมมาเนาะฮ้อนเนาะมาก็หาส้นห่มโอ้
แล้วบ่มีหกมีแห้งแล้ว
<laughs> เอาเนาะไปบัดนี้พี่น้อยเนื้อที่เนาะงามเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนี่เลาะนี่โอ้ยมีแต่บ้านมีแต่เฮือนบาดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่หลังบักใหญ่ๆฮะถือว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรอีกแจ้งเกิดนี่ก็ว่าได้พี่น้องเนาะอ่าอยู่อ่าบ้านพระธาตุอิงหังพี่น้องเอ้ยโซนที่สองกับบ้านพุ่นแหละบ้านน้องร่อนคนที่สามกับทั้งบ้านพุ่นซิมเนาะขยับขยายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยการช่วยเหลือเฮาเนาะเอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงลาพี่ด้านน้องไปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มาอัปเดตไทม์ไทยเบิ่งน้ำกันแต่ละครอบแต่ละครัวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถือว่าเป็นเคสที่ทางผู้ใหญ่ซอยเนาะกันสิเว้ากันอืมนี่ที่ดินต้นหญ้าก็เริ่มขยับขยายมาเป็นระดับขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะดีอย่างหนึงก็คือเราเฮ็ดกันเองได้พี่น้องเอ้ยประหยัดต้นทุนทางผู้ใหญ่เนาะถือว่าเห็นดีนะหมู่เสียงพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยอันไหนที่เฮาซอยได้เฮาก็ซอยไป โน่ๆเอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสุขกายสบายใจร่ำรวยกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะสบายดี